ดับไฟเลยเหรอ ให้ผมช่วยไหม
ค่ะ ช่วยเลยค่ะ
มา
เก็บเลยค่ะ
เก็บ โอเค
อันนี้
แล้วเข้าไง
ใช่แล้ว อันนี้เอาไปล้าง เดี๋ยวพานเอาไปเก็บในห้องนู้น
ข้างล่าง
ห้องนี้ แต่ว่ามันเปียก
ห้องนี้ โอเคครับ ขยันขยัน พี่เขากำลังเดินมา เนาะเรากำลังเดินไปเหมือนกันทำไงครับไป งานแรกเราจะทำนะครับ ก็เก็บ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ไปตรงนี้กัน กันก็ทำอะไรกันอยู่เขากำลังกินกันอยู่นะฮะ
พระอาจารย์ก็อย่างนี้แหละค่ะ
แล้วพี่เดียเนาะ พี่ต้นครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ จ้า จ้า เอาครับวันนี้เราจะไปกันนะ เราจะไปเก็บของกัน ไป